สวัสดีครับผมยินดีรับช่องโดมายนะผมกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Boss กับDarkest Dungeon นะ มา เราผ่านไป 2 ตัวแล้วผมตัวที่ 3 เราจะมาจัดการ The Swine Prince ใช่ไหมราชาหมูเนาะ หลังจากที่ไม่ได้อัพประมาณ 2-3 วันเพราะฝนตกนะผม มาดู รายละเอียดกัน Swine Prince นะผม ความยากระดับ medium เนาะไม่ใช่สิความยาวด่านระดับ medium เดี๋ยวผมก่อนจะไปเดี๋ยว ดูก่อน The Swine Prince Swine King Swine God โอ้โหผมอ่านถูกไหม Swine The S I N อ๋อช่างมันเถอะ ผมต้องทำอะไรก่อนวะ มาดูตัวละครก่อนนะผม โอเคตัวละครแรก เป็นเนี่ยผม ฟักจิแลนนะผมมันจะตีและสามารถทำให้เลือดไหลได้เนาะ แล้วก็มี skill heal ให้เพื่อนด้วยหรือ heal ให้ตัวเองนะผม ส่วน Highwayman เนาะผมจะเอาไปเป็น boost damage นะผมเป็น damage ล้วนๆเลยหรือว่าเอาไปตี เลือดไหลดีวะ คือ ที่ผมเอาดาบธรรมดาไปเพราะว่ามันบวก damage 15% นะผมถ้าเอาฟันดูดเลือดไปมันจะลบ damage 15% เลย โอเคตัวที่3เป็น อบอนอ่านว่าอะไรวะ Abomination นะผมเป็นแปลงร่างเป็น หมาป่านั่นเอง ตัวนี้นะครับผมจะเอาไป stun แล้วก็เอาไปอ้วกใส่ส่วนมากนะเพราะว่ามันเป็น skill พิษนะผม เพราะว่า Boss เนี่ยจะแพ้สถานะ ดีมากๆส่วน ตัว healer นะผม Vestal อยู่แล้ว ผมจะเอา heal หมูไป แล้วก็ เนี่ยผม heal ขึ้น7เลย เพราะมันยืนตำแหน่งสุดท้ายไม่เป็นไรมา ช่วงนี้ไม่เล่นนานนะผมฝนตก <laughs> รูปภาพ3โอ้ของ Crusader เป็น very rare นะผมเพิ่ม damage กับ Eldritch บวก damage กับ Beast ลบ damage โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคได้เคสอีก4อันโอเคไปแล้วผม มันจะอยู่ที่วาเลนนะผม ด่านเขาเรียกว่าอะไรอะดันหมู ดันหมูคลั่งนะผมเรียกว่าดันหมูคลั่ง เอาอย่างละ3คบเพลิงไปสัก16 เอาอย่างละ16อันนี้เผื่อไป1อันนะผม อันนี้ไป1อันเพราะว่ามันจะเป็นเกราะนะผมไปสัก2เนี่ยแหละ เงินเหลือตั้ง 12,000 โหอย่างเยอะ ผมเอา ผ้าพันแผลไป4เพราะว่า ผมไม่มีตัวมาแก้สถานะนะผมว่าตัวนี้มันฟันเป็นเลือดไหล บ่อยมากๆเลยแล้วก็ดันนี้นี่มันมีโอกาสที่ทำให้ติด เชื้อโรคได้ง่ายนะผมดังนั้นก็เตรียมใจเอาไว้นะฮะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากๆแล้วผมไม่สามารถอัดเสียงได้เลยอ่ะก่อนจะมาอัดเสียงได้โอ้โหต้องรอให้ฝนมันซานะผมพอจะจับไมค์ตอนไหนปุ๊บเนี่ยฝนตกตลอดเลยนะผม มาละ ไปลุยกันเลยฮะอันนี้ให้มันเป็นช่องว่าง มาถึงก็ได้สเกลแล้วผมโอ้ห้องแรก ห้องแรกเราเจอเป็น Battle of Treasure นะผม ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ซ้ายสุดเนาะ ใช่หรือเปล่าไม่ซ้ายล่างก็ซ้ายบนเนาะ ผมจะลองไปซ้ายล่างดูแล้วกัน โอเคอย่างแรกเราจะเจอนี่เจอ battle 2ครั้งก่อน เราควรจัดการตัวหลังสุดนะผมเพราะว่าตัวนี้มันทำให้ตีแล้ว ติดพิษนะ ติดพิษแล้วก็ มีโอกาสติดเชื้อโรคได้นะผมมัน Blight Disease ตั้ง 100% โอ้โห หลบได้ Highwayman นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันหลบหลีกเยอะนะผม มาแล้วก็มัน damage เยอะมากๆเลยถ้าเราใช้ดาบธรรมดาฟันเนาะ สายมีดสายมีดสายดาบ ผมคิดว่าจะ stun ทำ damage ไปเลยกัน รีบๆเคลียร์แล้วผมเพราะว่าโครงกระดูกถือค้อนเนี่ยถือเขาเรียกว่าอะไร ถือไอ้อันนี้อ่ะ ถือคาถาไม่ใช่สิถือค้อนนั่นแหละ โอ้ได้เพชรว่ะมันค่อนข้างตีเบานะผม นะเจอเหมือนเดิมก๊อปปี้กันมาเปล่าวะ มาตัวสุดท้ายก่อนเหมือนเดิมนะผม เราจะไม่ให้มันตีเพราะว่า เราจะเสียดูดเลือดไม่ใช่เราจะเสียติดพิษนะผมโอ้โห stun ก็ดี จะได้ลด damage ที่จะได้รับนะผม โอ้ยมันเป็นโครงกระดูกมันไม่มีเลือดให้ไหล โอเค พัมอินเดนไน ไม่ตีตัวที่อันนี้วะ นี่ ไม่ตีตัวที่ riposte อะ อุตส่าห์ riposte โอเคเรียบร้อยตายหมดนะ ไปต่อ โอ้ อ้าวผมยังไม่ได้กดอะไรเลยโอ้ มันใช้เองว่ะ โอเคห้องนี้เป็น Battle of Treasure นะผมห้อง สู้เพื่อสมบัติโห มีแมดแมนแล้วก็หมูหน้ามนุษย์โอ้ย พวกนี้มัน ติดพิษได้ง่ายแต่ว่าผมอยากจะสตันสักตัวตัวที่2ของฝั่งมันเนี่ยมันจะทำ damage ได้แรงมากๆเลยแล้วก็หลบหลีกเยอะมีค่า protection ด้วย แต่ว่า หรือ ผมคิดว่าคงควรจะกำจัดตัวหลังสุดไปก่อนแต่มันโจมตีไปแล้วไม่เป็นไรโอ้โห กระเด็นว่ะ stun ด้วย ฮึบ ติดเลือดไหลไหมไม่ติดว่ะดีดี ฮิวหน่อยแล้วกัน พวกนี้ เนี่ยผมต้องจัดการแมดแมนด้วยนะ ปกติควรจัดการไอ้หมู หน้าโครงกระดูกนะผมที่มีติดโครงกระดูกกับแมดแมนนั่นไง มันจะเสกความเครียดใส่มันจะไล่ความเครียดใส่ ติดเชื้อโรคไหมวะ ไม่ติด โอ้โห มัน critical มาว่ะติดพิษไม่มีใครมาแก้พิษ โอ้โห ต้องใช้ผ้าพันแผลละ เพราะว่าเลือดมันน้อยนะผมตัวนี้ ยิง สวยงามมากผม เหลือตัวหลังโอ้ย ไม่เป็นไรค่อยๆทำ damage ไปนะ ตัวนี้มันก็ค่อนข้างอันนั้นเหมือนกัน ตีแรงมันตีแรงมากๆเลยนะทำให้เกิด stun ได้ด้วย ไอ้หมูเนี่ย โอ้โห ดุมเซ ทำไมไม่ riposte วะไม่งง มาแปลงร่างนะผม เป็นร่างหมาโอ้ แปลงร่างแล้วโจมตีไม่ได้โอ้ตำแหน่งหลังสุดมันไม่มีท่าโจมตีนี่หว่าสวย สวยมากๆเลย ยิงแล้วถอยกลับฟันเราฟันตำแหน่งหลังไม่ได้ว่ะ ควรใช้ skill นี้ผมมัน damage mod เยอะโอ้โห จะบอกว่า damage เยอะมาก critical เลย สวยงามฮะ เรียบร้อย ตัวนี้เอามาคือทำ damage ไม่ได้เลยมันยืนตำแหน่ง3อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน โอเค ได้ เลือดมาด้วย เราจะเจออีกหนึ่ง battle นะผม โอเค โอ้3ตัวนี้ เราควรจัดการตัวหลังสุดก่อนนะผม ผมกดอันนี้เลยกัน ติดพิษไป ลบพิษ resist ด้วยนะผมถ้าอ้วกใส่เนี่ย <laughs> อ้วกเป็นพิษ โอเค โอ้โหความเครียด69ชึบโอเคหลบได้สวยงาม อันตัวนี้ยังความเครียดยังไม่หายว่ะ <laughs> ได้มาจากแมดแมน stun แล้วกัน จะได้ไม่ต้องโดน damage อีก ส่วนนี้ พุ่งใส่ตัวหลังแล้วโอ้ไม่ตายว่ะทำไมมัน นี่เนี่ย ตัวนี้ติดพิษง่ายติดเลือดไหลง่ายนะผม สองตัวหลัง โอเคตายละ น่าจะตายหมดแล้วนี่ <laughs> ผมว่าจะ buff มันสักหน่อย buff ครับ <laughs> buff โดยไม่มีใครให้ตี ฮิวหมู เรียบร้อย โอ้ได้อันนี้มาขายเยอะมากเลย4อันละ โอ้ โครงกระดูก น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ไปครับผม ได้ของว่ะ ส่วนมากที่จะใช้น้ำยาศักดิ์สิทธิ์แก้พวกของตามพื้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณพวกไม่หิวเลือดแก้ได้แก้ความเครียดนะ แต่ว่าโครงกระดูกนี้น่ามันจะเป็นของว่ะเก็บเลยแล้วกันไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โห Vampire Spirit ติดเชื้อโรคมาลบ โอ้ debuff resist 50% ไม่เป็นไรฮะตัวนี้มันเป็นตัวที่ได้รับ damage แล้วมันจะดีนะมันจะเก่ง เพราะมันจะมี skill ที่สามารถแลกเลือดเรากับฝ่ายตรงข้ามได้นะ มาแล้วจะเผื่อถ้ามันเลือดน้อยจะใช้ให้ดูนะผม พวกนี้มันติด ตัวนี้ไป มัน blight resist เยอะนะผมพวกนี้ แต่ว่า หัวหน้าหมูมาเนี่ย Swine Prince เนี่ยน่าจะติดพิษง่ายเนาะ โอเคได้ riposte มาละ กดคบเพลิงหนึ่งทีแต่ว่าเรามี skill คบเพลิงนี่หว่าไม่เป็นไรฮิว critical เนี่ย เอานี้ skill นี้ไป กระจายสะเก็ดเลือด stun อีกสักที stun ตัวหน้าตัวนี้โดน resist ไปละ ไม่โดนว่ะ นี่เนี่ย โดน riposte ไปนะผม โจมตีสวนกลับ โอ้โหไล่ความเครียดใส่โอเค ต้องฟันว่ะ ไม่โดน มัน dodge แค่3เองนะ Stun มัน resist 70% นะ ทำ damage ใส่ตัวหลังแล้วกัน มันจะได้ตายเสียเลือดตายนะผม เลือดไหลตาย นี่เนี่ย โอเค 4 damage 3 turn 7 damage โอ้ย ติดเลือดไหลด้วย พิษไป ตัวนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เราไม่ต้องใช้ ผมจะให้พระฮิวให้ ไม่ต้องฮิวก็ได้มั้ง ทำไมกว่าจะถึง turn โอเค heal critical อีกแล้วยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม แท่นหินนี่แท่นหินแท่นหินในเอาใครเก็บดีวะ ใครอันนี้ โอ้ย เยอะเลยว่ะเอานี้เก็บแล้วกันเพราะว่า นิสัยมันอันนั้นเยอะนะผมได้ความเครียดมา40ปกติถ้าเรากดเนี่ยโอ้ย ห้องลับอ่ะปกติถ้าเรากดเสานะผม เราจะ ได้นิสัยดีหรือนิสัยเสียมาเมื่อกี้ผมให้ตัวนิสัยเสียมันเยอะเก็บนะผมมันจะได้มาทับซ้อนกันแล้วมันหายไปอันหนึ่งเนาะ ไม่ได้เอากุญแจมากุญแจเอามาอันเดียวเปิดไปแล้วไป กลับมาห้องเดิม กลับไปเอา กล่องสมบัติกล่องสมบัติไม่มีกุญแจมันจะได้ของน้อยนะผม โห หนังสัตว์ไม่เก็บดีกว่า พวกหนังสัตว์อย่างเงี้ยเก็บแล้วมันจะได้ความเครียดหรือว่าจะได้นิสัยเสียมานะผมมันสุ่มนั่นแหละแต่ว่าผมไม่เก็บดีกว่าเพื่อความ ปลอดภัย มาตั้งแคมป์กันนะผม บวก accuracy บวก damage ดี บวกโดบลีกด้วย remove disease มันมีความอันนี้นะผมมันติดเชื้อโรคมา เรา remove ตัวเราเอง บัฟไม่ให้ติดได้รับ damage ความเครียดเยอะนะผมเมื่อกี้ โอเคไปห้องสุดท้ายเจอ Boss แล้ว แก้กับดัก เพราะมีตัวเดียวที่แก้กับดักได้อะ ตัวอื่นแก้กับดักได้ไม่ค่อยโอ้ได้กุญแจมา เรามาเจอ Boss ราชาหมูนะครับผม ง่ายๆปกติเราควรจะจัดการตัวหลังเนาะแต่ว่าเราจะไม่จัดการตัวหลังก่อนนะครับผมเราจะจัดการตัวหน้า ก็คือ ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยผมนี่ เมื่อกี้มันบั๊กอะ <laughs> มันไม่ขยับ แปลงร่างเลยแล้วกัน นะ มีแต่ท่าพุ่งชน หากว่าเราจัดการตัวเล็กก่อนนะผม ไอตัวใหญ่เนี่ย ไอตัวราชามันเนี่ย มันจะโจมตีหนักตลอด ตลอดเลยนะผม ตลอดทุกการโจมตี แล้วมันจะโจมตีทุกตัวด้วย มันไม่มี มัน stun resist เยอะว่ะ เดี๋ยว ฮิวหมู่ดีไหม stun มีโอกาส stun 100% resist 100% อ่ะ ฮิวหมู่แล้วกัน อย่างน้อยลดความเครียด เนี่ยผมมันจะตีตัว mark ปึ๊บ 18 damage แต่ถ้าหากว่าเราฆ่าตัวเล็กๆมันนะผม มันจะตีแบบโอ้โห อย่างแรงทุกตัว ขวนแล้วกัน ขวนดีไหมท่านี้ debuff ลบหลบหลีก ดีนะผม พุ่งมาข้างหน้า ลบหลบหลีก 20 แล้ว อ่ะ พุ่งมาอีก กลายเป็นว่าตัวนี้เราอยู่ตำแหน่งหลังสุดเลยอ่ะ พออยู่ตำแหน่งหลังสุดปุ๊บ มันจะทำ damage ไม่ได้ อ่ะ ขึ้นมาข้างหน้า มารับ damage หน่อย 12 damage เนี่ยนะผม เรารับทีละ 10 damage นี่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรารับทีละ 10 damage ทุกตัวนี่ เราจะแย่มากๆ ขวนธรรมดาก็ได้มั้ง มา ขวนธรรมดา มีโอกาสเลือดไหล แล้วก็ มีโพสอยู่แล้ว ฟันธรรมดา boost damage นะผม 28 critical โอ้โห มี buff อย่างเยอะเลย แล้วก็อ่ะฮิวโมหน่อย ลดความเครียดอีกนิดนึง นี่นะ เพิ่มเลือดไหลไป 8 damage ตีตัวสุดท้ายไป 7 damage รับทีละนิด มาร์คตัวนั่นแหละ ดี ปกติไม่ค่อยตีตัว mark ไว้ตัวนี้ ใช้ skill ไหนดีวะ แต่ว่ามันมี riposte อยู่แล้วอ่ะ ฟันธรรมดาแล้วกัน ข่วน โอเค ถ้าเราข่วนเนี่ย skill ที่ 2 ก็คือ skill เล็กเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ขึ้นนะผม ตัวนี้ heal หน่อย heal ตัวเองนี่แหละ มันจะตายแล้วว่ะ ไม่ตีตัว mark ล่ะโอเค 5 damage ถือว่าโอเค รับได้ ตัวหลังก็ mark ไป ไม่เป็นไร ให้มัน mark ไปเลย เนี่ยผม ตาย เรียบร้อย เหลือหมูน้อยตัวเดียว มันไม่ตายตาม Boss นี่แหละ หมูน้อย ฮิวหมู เรียบร้อยนะผม โอ้ ได้ item มา 2 อัน โอเคฮะ อาหารเรายังเหลือเยอะอะตั้ง 13 อัน เราไปต่อดีกว่านะผม เราจะไปห้อง Battle of Treasure เนาะ เพราะว่าเรามีกุญแจได้มา กุญแจมาเมื่อกี้ อ้าว ทางที่เราเดินผ่านมาเราก็จะเจอ Battle ว่ะ นี่เนี่ยตัวข้างหลังนี่แหละ อันตรายสุด ให้มันตายก่อนเพราะว่าเรามีตัวที่จะ ขึ้นความเครียดแล้วตัวหนึ่ง ฮิวไปก่อน สตันหนึ่งทีนะ เราก็จะ ได้รับการโจมตีแค่ตัวเดียวนี่เนี่ย โอ้โหลด debuff resist ของเลือดไหลว่ะ ทำไมไอ้ตัวที่ riposte ไม่ตีอะ ไม่ตีตัวที่ riposte มา stun อีกทีหนึ่ง ตายไปซะ ตายด้วยโซ่ ไปต่อ แก้กับดักไปโอ้โหความเครียดไม่มีเลยอ่ะตัวนี้ ขนาดลงดัน Boss ความเครียดไม่มี มาขึ้นไปข้างบน เป็น battle ที่มีของ อยู่ในนั้น เจอหนังหมูอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากเก็บหนังหมูนะผมโอ้โหเจอเสา แมงมุมสองแมงมุมตัวหลังยิงพิษ สตันก็ดีนะ หรือว่าพิษไปพิษไป แมงมุมพิษก็เจอพิษได้ ทำ damage ใส่ตัวนี้โอ้โอเค รีบเคลียร์นะผมเรารับ damage น้อยที่สุดดีที่สุดนะผมยิ่งน้อยยิ่งดีไม่ใช่ดีที่สุดเถอะ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะผมรับ damage โอเค เรียบร้อยตัวนี้โอ้เลือดละ5แต่โดน3 damage ไม่เป็นไร โอ้ได้กุญแจมาอีกอันนึงอันนี้มันเป็นแท่นเสา ได้อะไรฮะโอ้โหได้ buff มันจะมีโอกาสที่จะได้ความเครียดมาพวกนี้ ไปห้องว่าง เจอนี่อีกแล้ว เก็บเลยเพราะเราไม่มีน้ำยาศักดิ์สิทธิ์นะผม <laughs> ผมคิดว่าผมจะให้ฟิกจิแลนซ์มันแก้ กับดักไงแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรแก้กับดักมันน้อยนะผม ไปห้องสุดท้าย อ่ะ เก็บเองอีก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอเค ผมดับไฟดีไหมวะห้องสุดท้ายเนี่ย ไปนะครับผม เพิ่มเสียงหลอกหลอนนิดนึงนะ เราจะตี critical มีโอกาสตี critical เยอะนะผม บวก loot 3จุดเพราะว่าห้องนี้มันเป็น treasure เนาะเรามีกุญแจด้วย แปลงร่างแล้วผมมา ผมมีคนเครียดว่ะ โอ้โห แรปเชอร์ มันจะตีเพื่อนไหมเนี่ย นี่แน่โอ้โหอย่างแรง ฟันธรรมดาก็ได้ riposte ก็ดีนะ riposte หรือว่า buff riposte ดีกว่า พุ่งไปข้างหน้า นี่เนี่ย สลับกันพุ่ง นั่นแหละตีตัวนั้น นี่แน่ ดีที่ไม่ติดเชื้อโรคมา โห เสียงโหยหวน เสียงโหยหวนของดันหมูนะผม มันจะมีเสียงหมูด้วย ถ้าฟังดีๆ ผมใช้ตัวนี้เลือดต่ำๆกว่านี้ ทำ damage ตัวหลัง ไม่ตีตัวหน้าอีกแล้ว โอเค ไม่กระเด็น เอาตัวนี้ไป เพราะว่าตัวหลังมี skill debuff เรานะผม ทำให้หลบหลีกลดลงเนาะ อีกทีนึง โอ้ไม่ต้องใช้ละ skill ของแรป ของแฟกเจแลนเนี่ย ได้ item อย่างเยอะเลย แล้วเราจะใช้กุญแจเปิด โอเค ได้เครสมา4ได้นี้มาขายอย่างเยอะแล้วผม ใครติน มันอ่านว่าใครตินไหม อ่ะ จบดันนะผม โอ้เสียงยังตามมาหลอกหลอน โอเค ได้เงิน10,000บวกกับอีก 4,500 นะ โอ้แต่ว่าได้ item น้อยมากนะผมดัน boss แต่ว่าเราได้ ruby มาก็คือเพชรนะผมเพชรแดง ไป โอ้ติดเชื้อโรคมา1คน ดูสิ โอ้แดงมา3ตัวโอ้ ลบ speed เลยอ๋อลบ โอ้เชื้อโรคลบ resist 10% โอ้บวกความเครียดถ้าตีกับ Unholy ลบ Accuracy ด้วย โจมตีไม่แม่นกับ โอ้ Quick Draw Healing Don't บวก Critical 2% โอ้ ได้อันดีๆมาก็นิดเดียวนะ แต่ว่า โอ้โห นิสัยแย่ๆมาเยอะเลยนะผม โอเค ลบความเครียดนิดนึง จาก DLC โอเคฮะ เราจัดการ the เขาเรียกว่า Swine Prince เรียบร้อยนะผม โอเค เจอกัน part หน้านะผม ใน part ต่อไปเราจะมาเจอ Boss ตัวที่4นะ เราจัดการไปแล้ว3ตัว โอเคฮะ เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ